รวมถึงที่มัธยม เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขมาก รวมถึงครูทุกคนด้วย ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของแต่ละฐาน จะขอบอกเล่าให้ฟัง ฐานที่หนึ่ง ฐานคุณธรรมแปดประการ ฐานที่สอง กีฬาฝึกความสามัคคี ฐานที่สาม วินัยซื่อสัตย์ ฐานที่สี่ ฝึกปัญญาในการฟัง พวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมดังที่กล่าวไว้ ฉันชอบฐานที่สอง กีฬาฝึกความสามัคคี เพราะเราได้ฝึกความสามัคคี ความคล่องแคล่วว่องไวของการฟัง ได้ออกกำลังกาย ฉันมีความสุขมากที่สุด ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆทุกคน ฉันได้ฝึกความสามัคคี ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความมีไหวพริบในการฟัง ความคล่องแคล่ว กิจกรรมค่ายวันนั้นสอนให้เราเป็นคนดี มีวินัย ความสามัคคี ซื่อสัตย์ ฉันจะขอบอกให้ว่าฐานแต่ละฐานให้ประโยชน์อย่างไร ฐานที่หนึ่ง ให้เรารู้ถึงคุณธรรมทั้งแปดประการ ฐานที่สอง ให้เรารู้ถึงความสามัคคีในการมีไหวการใช้ไหวพริบ ฐานสาม ให้เรารู้ถึงความมีวินัยซื่อสัตย์ ฐานที่สี่ ให้เรารู้ถึงการใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ ฉันรักค่ายคุณธรรมอยากให้มีค่ายนี้ไปนานๆ
อืม <chuckles>